แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันหยุดยาวอยู่นะคะ มาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนวันนี้มีเงินโอนเข้าจากกรมบัญชีกลางนะคะ โดยโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรที่ได้รับสิทธิ์ในวันนี้ สิบห้า กรกฎาคม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ กรมบัญชีกลางได้โอนเงินให้กับผู้ถือบัตรไปแล้ว หนึ่ง งวด นั่นก็คืองวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ซึ่งมีการเติมเงินซื้อสินค้า กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทได้รับ สามร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทได้รับ สองร้อย บาทต่อเดือน นอกเหนือจากนั้นก็จะมีค่าก๊าซหุงต้มจำนวน หนึ่งร้อย บาท ระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาท ค่ารถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท รายการของวันที่หนึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมได้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดในวันที่ สิบห้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปดูรายการที่จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในวันนี้นะคะ กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรอีกรอบดังนี้นะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ ถึงกรกฎาคม หกห้า จะได้รับเงินเข้าบัตรในเดือนเมษายนถึงกันยายน หกห้า นะคะ นอกเหนือจากนั้นยังมีอีก สอง วันที่กรมบัญชีกลางจะโอนเข้าบัตรให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรและใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนที่เกินผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้ชำระเอง รายการของวันที่ สิบห้า และ สิบแปด สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ ไปดูรายการสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ สำหรับผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการ โดยโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้แจ้งไว้ แปดร้อย บาท เบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาท โดยโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เดือนกันยายน รวมเป็น หนึ่งพัน บาท กดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้นะคะ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน มีเงินโอนเข้าบัตรอีกแล้วนะคะ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า